แต่เห็ดแก่ๆค่ะเบิ่งแน่พี่น้องค่ะโคนมันใหญ่คือเบิ่งว่าดอกมันสิใหญ่ขนาดใด โอ้โห ปีนี้ก็มาเก็บช้าเช่นเคยนะคะ ก็ ลอดหูลอดตาชาวบ้านชาวช่องเขาอีกแล้วนะคะ ไม่เหลือให้เราได้เก็บ ก็แก่กัน แก่เยอะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ขึ้นรานะคะ อย่างนี้เขาก็ขึ้นราไปแล้ว เพราะว่าเขาโดนฝน เขาจะต้อง ถูกเก็บก่อนที่จะโดนฝน นะคะ เราก็เจออีกหนึ่งดอก นะคะ โอ้ย วันนี้เห็ดหายากมากได้ยากมากเลย นะเพราะว่า เขาจะวายแล้วค่ะ เพื่อนๆมาเก็บก็ได้กันไปเยอะแล้วนะคะ โอเคค่ะ ลงค่ะลง โอ้ย เชื่อไหม ว่า สาวปอม ค่ะพี่น้องจ้า ก็ตัดไปแล้วนะคะ เห็ด เจอแล้วนะคะ เจอแล้วเจอแล้วจะรออะไร อ่า เก็บค่ะเก็บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วเราจะรออะไร เราก็เก็บค่ะ โอ้โห ดอกใหญ่มาก เราเห็นเราก็ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็หาแถวแถวนี้รอบๆดู ว่าเราจะเจออีกไหม น้ำปักพี่น้อง นี่แหละค่ะ มันก็จะอยู่เป็น หย่อมๆนะได้เป็นที่ๆนะ โอเค เดี๋ยวเราก็หาต่อกันค่ะ เขาจะวายหมดแล้วนะคะ ก็จะมีเห็ด อื่นขึ้นมา แทนที่แล้วนะคะ อย่างเงี้ยก็ลอดหูลอดตาชาวบ้าน ที่มาเก็บนะคะ ก็ วายจะหมดแล้ว ก็ไม่เหลือให้เก็บอุ้ยอุ้ยแม่ร่วง นะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ด ผึ้ง ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวเราก็ ขึ้นไปดู สักนิดหน่อยนี่ค่ะเห็ดสวยๆเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ เห็ดสวยๆเขาจะเป็นอย่างนี้ นะคะ ได้อยู่สามดอกพี่วนา แต่ว่ามันแก่แล้วก็มี ก็จะเป็นเห็ดผึ้งที่ เหลือรอดจากแมลงนะคะกิน นะนี่ นะคะเราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ได้แบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ ก็คือเห็ดเมโลนมาโลนมาโลนนะคะ อืม อุ้ยเพื่อนๆค่ะ เราเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วจ้า เห็นดอกใหญ่เลยค่ะพี่น้องจ้า เห็นดอกใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเก็บให้ดูนะคะ ดอกหนึ่ง อุ้ยเขามีสามดอกค่ะพี่น้องจ้า สามดอกติดกันเลยค่ะ โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แก่แล้วเนาะ ใช่ อันนี้ก็แก่แล้วจ้า โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งค่ะพี่น้องจ้า ได้เห็ดผึ้ง อันนี้ก็ได้เห็ดมะโลนนะคะ นี่ อันนี้แก่แล้วไม่เอานะคะ อันไหนแก่ๆเราไม่เอา เราก็จะไปเอาเห็ดอ่อนๆค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็แกงอร่อยนะคะ อันนี้แกงอร่อย นะคะ นี่ค่ะ อืม เอาจ้ะ ป้าโถเอาตัดเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกดอกหนึ่งตุ้มๆจีๆน่ารักเลยค่ะ
นี่ อยากได้อย่างนี้โอ้โหวันนั้นอย่างนี้เลย
อืมเราต้องมองช้าๆแบบมัวแต่มอง
นี่
มืดตามืดตามัวไปหมดเลย